สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับ ผัดหน่อไม้นะครับ ใส่ไก่นะครับ วันนี้ นี่ครับ มาครับ กับข้าวเช้าครับ นี่ครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเช้าครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ มาครับ มากินด้วยกันครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ผักก้นก้อมนะครับ นี่ครับ แกงใส่ขนุนนะครับ ความเชื่อนะครับ คนโบราณก็ ผักขนุนก็จะช่วยหนุนนำนะครับ เอาแต่สิ่งดีๆ นะครับ มาให้เรานะครับ พี่น้อง นี่ครับผม มาครับ มากินด้วยกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ผักก้นก้อมก็บ้านผมเรียก คนที่อื่นเขาก็เรียกกันนะครับ มะรุมนะครับ พี่น้อง นี่ เป็นไอ้ฝักอ่อนๆ นะครับ ของมะรุมนะครับ เราก็เอามาทำ เอามากินกันนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เป็นความเชื่อนะครับ นี่ครับ